มามาทุกท่านเลยมา
มามา
เรียนเชิญครับเรียนเชิญคิดถึงดังมาคิดถึงดังมา
เดี๋ยวฉันขายยา ครับก็ได้หารือกับทาง หารือและสอบถามทางผู้ช่วยเลขาธิการปปชนะครับก็มีประเด็นที่สอบถาม สองสาม ประเด็นแล้วก็ได้คำชี้แจงมานะครับก็คือว่าเรามาติดตามทวงถาม นะครับเร่งรัดกรณีที่เราเคยร้องทุกข์กล่าวโทษไว้ นะครับซึ่งทางปปชเองก็ชี้แจงว่าได้มีการ เรียกพยานมาสอบเพิ่มเติม ไปกว่า ยี่สิบ ปากแล้วนะครับเพียงแต่ว่าขาดหลักฐานสำคัญที่ ที่จะนำมาสู่การพิจารณา ตั้งองค์คณะไต่สวนข้อเท็จจริงก็คือว่าได้เรียกเอกสารพยาน พยานเอกสารเรื่องของเวชทะเบียนการรักษาตัวของผู้ต้องขังทักษิณชินวัตรไปที่โรงพยาบาลตำรวจนะครับแต่ก็ยังไม่ได้รับเอกสารนั้นกลับมานะครับซึ่งเป็นเอกสารสำคัญที่ปปช เร่งรัดอยู่ นะครับเราก็ได้สอบถามทางปปชไปว่าจะมีมาตรการอะไรบ้างที่สามารถที่จะ นำเอกสารนี้กลับมาได้โดยเร็วนะครับซึ่งท่านก็เรียนว่า ทางโรงพยาบาลตำรวจเนี่ยส่ง หนังสือไปสอบถามกองคดีของสำนักงานตำรวจแห่งชาติอยู่ณตอนนี้นะครับซึ่งเป็นที่ทราบกันว่าเมื่อส่งไปที่นั่นมันเหมือนเป็นการไปทวงคดี นะครับทางปปชก็เลยเราก็สอบถามว่าจะมีมาตรการอะไรในการที่จะเร่งรัดเอกสารตัวนี้เพราะมีความสำคัญทางคดี ท่านก็ชี้แจงว่าก็จะมีหนังสือเตือนไป นะครับหนังสือเตือนในการที่จะต้อง ส่งเวชเวชทะเบียนการรักษาตัวมาที่ปปชตามมาตราสามสิบสี่ นะครับซึ่งก็จะใช้เวลาในการเตือนแต่ละครั้งประมาณสิบห้าวันเจ็ดวันสิบห้าวันหรือสามสิบวันนะครับซึ่งหารือเมื่อกี้ก็บอกว่าหนึ่งเดือนหลังจากนี้นะครับเมื่อเตือนครบสามครั้ง นะครับ นะครับซึ่งหารือเมื่อกี้ก็บอกว่าหนึ่งเดือนหลังจากนี้ นะครับเมื่อเตือนครบสามครั้ง นะครับหนึ่งเดือนหลังจากนี้ทางพวกเราคปทก็จะมาติดตามความคืบหน้าอีกนะครับซึ่งท่านก็บอกว่าก็ยินดีที่จะให้มีการติดตามความคืบหน้าต่อไป
หมายถึงว่าตอนนี้ขั้นตอนกระบวนการต่างๆมันติดอยู่ที่โรงพยาบาลตำรวจที่ไม่ยอมส่งหลักฐาน
มีสองหน่วยงานที่ไม่ส่งเอกสารมาที่ปปชเลยก็คือมีที่โรงพยาบาลตำรวจแล้วก็ที่กรมราชทัณฑ์ นะครับก็เป็นสองหน่วยงานที่ยังไม่ส่งเอกสารทางคดีมาที่ปปช
กรมราชทัณฑ์เป็นส่วน คะ
กรมราชทัณฑ์น่าจะเป็นเรื่องของทะเบียนผู้ต้องขัง นะครับซึ่งซึ่งซึ่งทางปปชเขาก็ ก็ร้องไปอยู่เหมือนกัน
รวมทั้งโรงพยาบาลราชทัณฑ์ด้วย
อ่ารวมทั้งโรงพยาบาลราชทัณฑ์ด้วย
แปลว่าตอนนี้คือต้องรอ เอ่อ ตามกรอบระยะเวลาไปเรื่อยๆจนมันสิ้นสุดถึงจะมาทวงถามความคืบหน้าอีก
เรื่องนี้เราก็สอบถามพยายามเร่งรัดนะครับให้มีสภาพบังคับซึ่งตามมาตราสามสิบสี่ของของพรบปปชเนี่ยถ้าบุคคลใดที่ปปชได้ยื่นขอไปเอกสารไปเนี่ยไม่ปฏิบัติตามคำสั่งของปปชเนี่ยก็จะมีโทษจำคุกหกเดือนทันทีซึ่งซึ่งก็ไม่เคยเกิดขึ้นท่านก็ชี้แจงว่ากรณีนี้ไม่เคยไม่เคยเกิดขึ้นเลยแต่ก็จะมีหนังสือเตือนไป นะครับมีหนังสือเตือนไปให้รีบส่งเอกสารมานะครับกรอบการเตือนก็มีทั้ง ระยะเจ็ดวันสิบห้าวันหรือสามสิบวันนะครับการเตือนก็จะครบสามรอบ เตือนสามรอบด้วยกันนะครับรอบละประมาณสิบห้าวันประมาณนี้
พอได้คุยกับทางทางผู้ช่วยเลขา มีความมั่นใจมากขึ้นในการ ดำเนินเรื่องนี้
ก็เรื่องนี้เราก็เคยมาสอบถามเรื่องนี้มา สองสาม รอบแล้วก็ยังติดอยู่เรื่องเดิมก่อนหน้านี้เรามาตั้งแต่หนึ่งร้อยแปดสิบวันก็ยังติดบอกว่า ขอเอกสารไปที่โรงพยาบาลตำรวจและกรมราชทัณฑ์ก็ยังไม่ได้รับตอบรับมาแต่ถือว่าวันนี้มีความคืบหน้าเพราะว่าท่านก็รับปากว่าจะส่งหนังสือเตือนไปอย่างเร่งด่วนนะครับ
ดิฉันถามถึงกรณีที่ศาลนะคะที่สั่งให้เรายุติการชุมนุม ยังไงดีคะ
ก็เดี๋ยวเราทางทนายจะทำหนังสือนี่เข้าไป นะครับก็จะยื่นยื่นยื่นชี้แจงไปยังศาลเพิ่มเติม นะครับ เข้าใจว่าศาลศาลแพ่งสั่งให้ให้มีการยกเลิกการชุมนุมบริเวณเฉพาะสอง สองเลนพื้นผิวการจราจรนะครับเดี๋ยวทางทางทนายสอจะจะทำหนังสือ อ่าขอขอเขาเรียกอะไรนะ
ขออนุญาตชี้แจง
เขาก็เรียนเชิญทนายทนาย
นะพอดีเพิ่งเพิ่งเพิ่งได้อ่านรายละเอียดของมหาลัยได้ขอเข้ามาพบแต่ว่าทางผู้ชุมนุมหลีกเลี่ยงไม่เข้าพบ นะครับประเด็นนี้ เป็นข้อเท็จจริงที่ไม่ใช่ความจริงนะครับคือเป็นเท็จ งั้นคงมีปัญหานะครับถ้าเราจะร้องเพื่อ คัดค้านคำสั่ง นี้เราก็ต้องร้องว่ามีการให้การเท็จมีการร้องเท็จนะ คัดค้านคำสั่ง นี้เราก็ต้องร้องว่ามีการให้การเท็จมีการร้องเท็จนะครับ งั้นเดี๋ยวจะกลับไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมใหม่ ด้วยการขอคัดคำสั่ง ฉบับเต็มจากศาลก่อนนะครับในส่วนของข่าวที่ลงเนี่ย เท่าที่อ่านถ้าข้อเท็จจริงเป็นไปตามนี้ก็หมายความว่ามีการร้องเท็จนะครับ ก็จะต้องดำเนินการตามกฎหมาย
เท็จส่วนไหนคะ
ในส่วนที่เรียนไปเมื่อกี้ว่ามีการร้องว่าได้มีการขอเจรจากับทางแกนนำแต่เจรจาแต่แกนนำหลีกเลี่ยงไม่ไม่พบไม่ไปพบนะครับซึ่งอันนี้เป็นเป็นไม่ใช่ความจริงนะครับ
แต่ว่าตอนที่ชุมนุมอยู่ยังไม่ได้ มีใครมาขอ
มีเข้ามาแล้วก็พาเดินด้วยทั้งรองปลัดกระทรวงปลัด สำนักนายกก็ไปเดินผู้กำกับเองก็ร่วมไปเดินซึ่งมีภาพ นะครับ ประเด็นพวกนี้ ผมคิดว่าก็ไม่แน่ใจว่าจะมีความร่วมมือจากใครหรือไม่ในการร่วมกันให้ข้อมูลเท็จต่อศาล ขอบคุณครับ
เจ็ดวันนี้ถือว่าเรามีเวลาเพียงพอที่จะชี้แจงใช่ไหมคะ
ก็ก็เดี๋ยวอย่างที่ทนายบอกก็ขอดูไม่ว่าจะเป็นตัวแทนจากสำนักนายกรัฐมนตรีไม่ว่าจะเป็นตัวแทนจากสน.นางเลิ้งหรือกระทั่งอาจารย์ที่อยู่ในมหาลัยซึ่งก็มีการประสานงานกันแทบทุกวันนะครับข้อเท็จจริงที่อ้างว่าพวกเราหลีกเลี่ยงการการเจรจาพูดคุยกันดังนั้นน่ะเดี๋ยวต้องไปดูอย่างที่ทนายบอกก็ไปดูข้อเท็จจริงทางทางคำร้องใหม่นะครับเพียงเห็นแต่หน้าสื่อว่าว่าพวกเราหลีกเลี่ยงนี่ก็ก็ไม่ใช่ข้อเท็จจริงที่ที่ไปกล่าวอ้างนะครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ถ้าเขาจะให้เราคืนผิวถนนด้านหน้าอะไรอย่างเงี้ยเพราะเขาบอกว่ามันกีดขวางจราจรคนเดินทางเดือดร้อนอะไรอย่างเงี้ยเราสามารถ ลด
ศาลเขาว่าไงมีเรื่องอะไร
ก็ยังเป็นแนวทาง
ศาลแพ่งสั่งยกเลิกชุมนุม
ยังเป็นแนวทางแต่มันก็ยังไม่พอเพราะคนเราเพราะอุปกรณ์มีอะไรแต่ก็ยังเป็นแนวทาง
ยกยกเลิกเลยเหรอ
ผมเพิ่งรู้เนี่ย
หนึ่งเพราะว่าเขาเขาร้องเฉพาะสองพื้น
เขาไปยื่นเหรอ
พื้นผิวจราจร นะครับมันยังมีพื้นที่ก็ลองดูหรืออาจจะ
เขาไม่ได้แจ้งเราตอนตอนเขาไปยื่น
ขยับขยายไปพื้นที่อื่น ก็ยังยังยังเป็นเป็นยังยังไม่ได้หารือกันเพราะว่าเพิ่งเพิ่งทราบคำสั่งศาลเมื่อกี้นะครับเดี๋ยวขออนุญาตกลับไปแล้วก็ได้ประชุมกับทาง
แต่มันบอกว่าเป็นผู้สั่งนะ เราเรียนร้อง
อาจารย์หมอเขียวกับทีมงานก่อนว่าจะเป็นแบบไหนยังไง
เนี่ยพวกนี้มันคบไม่ได้
เราเราเราอุทธรณ์ได้ไหม
รวมทั้งคำสั่งศาลด้วยคำสั่งศาลจริงๆต้องยังไม่
ได้ใช่ไหม
เห็นแค่นั้น
ใช่เนี่ยมันมีรายละเอียดมาไม่ไม่เยอะ
นี่ตามพรบชุมนุมใช่
อาจจะขอโต้แย้งคำสั่งศาล
ใครไปยื่นอ่ะ
ใช่แล้วมันอ้างว่าผมไม่
ตามข่าวบอกว่าผู้กำกับยื่น
คุย อ้างว่าผม
อ๋อ
น่าจะมหาลัยไปเป็นพยาน
มันให้ความเท็จด้วยว่าผมไม่เคยคุยกับมหาลัย
อืม
คุยตลอด